Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เอาเช้านี้ สกัดบัญชีม้าอายัดบัญชีคนค่ะ ก็คือคนที่เป็นคนดี คนบริสุทธิ์พ่อค้าแม่ค้าที่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมิจฉาชีพเลย เขาไม่ได้ไปเป็นเครือข่ายในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรทั้งสิ้นเลย แต่โดนอายัดบัญชีทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ก็มีคำอธิบายออกมาจากทางธนาคารแห่งประเทศไทย โดยออกมาบอกว่าก็คือมันเป็นเรื่องของการสกัดบัญชีม้า เอาล่ะกลุ่มแรกกลุ่มพวกแบบสมมุตินะ อันนี้ตามความเข้าใจหยกเลยนะคะ ย่อยให้ฟัง ก็คือกลุ่มที่สมมุติเป็นนักพนันออนไลน์ ซื้อหวยออนไลน์ แล้วทีเนี้ยพอได้ได้แบบเล่นได้อะไรเงี้ย ทางเว็บเนี่ยก็โอนเงินมาให้ เว็บเนี่ยก็คือโอนเงินผ่านบัญชีม้ามา พอเงินบัญชีม้าเข้ามาที่บัญชีคนนี้ คนนี้ก็เลยโดนอายัดบัญชีไปด้วยเพราะเขาไล่เส้นทางการเงินไอ้กลุ่มง่ายๆไม่มีปัญหา แต่ทีนี้กลุ่มที่มีปัญหาก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาขายของธรรมดาเขาเอาของไปแล้วก็รับเงินมาทำไมเขาโดนอายัดบัญชีก็ทางธนาคารก็บอกว่ามันก็คือการไล่เส้นทางการเงินเช่นเดียวกัน เช่นว่ามีการเอาบัญชีม้ามาซื้อของ ซื้อของซื้อของซื้อของเขาก็เลยไล่ปิดอายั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 ดบัญชีนั่นเองคำถามต่อมาก็คือบัญชีม้ามันเอามาซื้อของด้วยเหรอปกติเนี่ยเห็นแต่แบบหลอกคนเขาไปเปิดบัญชีแล้วมันก็เอาไปกดเงินออกหลังจากที่ไปหลอกเหยื่อได้มันเอามาซื้อของด้วยเหรอทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ชี้แจงเขาก็บอกว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นบัญชีประเภทแบบบัญชีม้าขายขาดก็คือไปเปิดบัญชีให้เขาแล้วก็ให้เขาไปเลยรับเงินมาแล้วก็ให้เขาไปเลยปรากฏว่าตอนหลังไอ้บัญชีแบบนี้เนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้มากแล้วเพราะว่าธนาคารเขาก็เข้มงวดมากขึ้นเขาก็มีมาตรการในการสแกนหน้าในการยืนยันตัวตนในการจะอะไรต่อไม่อะไรเยอะมากขึ้นจนกระทั่งมันเปลี่ยนรูปแบบมาใช้เป็นบัญชีที่เลี้ยงบัญชีอยู่เลี้ยงบัญชีอยู่ก็เช่นมีใช้บัญชีที่เป็นบัญชีที่มีการใช้งานก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่บัญชีเปิดใหม่ เวลาที่จะถอนเงินก็เรียกมาสแกนหน้าทีหนึ่ง ทีนี้พอธนาคารเขาไล่เส้นเงินเจอว่านี่มีการใช้บัญชีชื่อนี้ในการหลอกลวงเหยื่อและหลอกลวงผู้เสียหายเพราะฉะนั้นบัญชีอะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้ชื่อคนคนนี้แล้วมีการเอาไปซื้อของอาจจะเป็นบัญชีที่สองบัญชีที่สามบัญชีที่สี่เอาไปซื้อของไปสแกนจ่าย เขาก็ไล่เส้นทางตามชื่อนี้ไปต่อไปต่อจนกระทั่งถึงแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกไปจนถึงแม่ค้าพ่อค้าที่รับโอนที่มีการรับสแกนจ่ายนั่นเองนะคะเรื่องมันก็เป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าพ่อค้าแม่ค้าถูกอายัดบัญชีเต็มเลยทีนี้ทาง ดี อี กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขาก็ออกมาบอกว่า ไม่ใช่อายัดบัญชีนะ อันนี้เรียกว่าการระงับยอดเงินชั่วคราวเพราะว่าการอายัดบัญชีเนี่ยมันจะต้องมีหมายมันจะต้องมีขั้นตอนทางกฎหมายไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยไปอายัดบัญชีได้เองอันนี้ไม่ใช่อายัดบัญชีมันเรียกว่าการระงับยอดเงินชั่วคราวบัญชีนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่โอนเข้าโอนออกได้อยู่เพียงแต่ยอดเงินที่ถูกกันที่ถูกระงับเอาไว้อันนี้ต่างหากที่จะไม่สามารถถอนได้ไม่สามารถโยกย้ายได้แต่มีคนก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่เขาโดนอายัดทั้งบัญชีเลยเขาโอนเงินเข้าไปในบัญชีชื่อนี้ที่โดนอายัดเนี่ยไม่ได้มันไม่ได้อายัดแค่ยอดเงินมันอายัดทั้งบัญชีเลยแล้วแถมโดนบัญชีอื่นๆด้วยบัญชีชื่ออื่น บัญชีธนาคารอื่นที่เป็นชื่อเขาด้วยก็โดนเหมือนกันอ่ะเอาละสิว่ายังไงทีนี้อ่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยทาง ดี อี ก็บอกว่าผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่โดนอายัดบัญชีให้โทรไปที่หนึ่งสี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ปรากฏโทรยาก คู่สายเต็ม สายไม่ว่าง แล้วก็พอโทรไปเขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจ ให้ไปติดต่อกับตำรวจ คดีของคุณ เคสของคุณอยู่ที่สนนี้สภนั้นตำรวจร้อยเวรชื่อนี้ ชื่อนั้นเป็นคนรับทำคดีอยู่ ทีนี้คนก็แห่กันไป แห่กันไปเอาเรื่องเอาความกับตำรวจจนกระทั่งตำรวจออกมาตัดพ้อตอนนี้เลยกลายเป็นหน่วยงานตำรวจซัดกันเอง ก็คือทางตำรวจโรงพักเดี๋ยวจะเรียกเป็นตำรวจโรงพักกับตำรวจไซเบอร์นะคะตำรวจโรงพักซึ่งไม่ปรากฏชื่อไม่ขอเอ่ยนามเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่บ้งที่สุดแล้วบ้งที่สุดแล้วเท่าที่ทำมาห้าปีบ้งก็คือล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่มีประสิทธิภาพอะไรก็ว่าไป โดยบอกว่าเรื่องก็คือว่าพอมีผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาโอนเงินไปแล้วเขาถูกหลอกให้โอนเงินไปใส่บัญชีนี้เขาก็แจ้งไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งก็เอาลงเข้าไปในระบบแจ้งความออนไลน์โดยที่ยังไม่ต้องสืบหาหลักฐานไม่ต้องมีพยานอะไรทั้งสิ้นแค่มีคนมาแจ้งทีนี้ไอ้ระบบนี้ก็จะประสานไปที่ธนาคารธนาคารก็จะอายัดบัญชีเลยชั่วคราวสามวันแล้วหลังจากนั้น ก็จะส่งเคสนี้ไปตามโรงพักต่างๆ จุดไหนโรงพักไหนใกล้ผู้เสียหายก็หย่อนลงไปในพื้นที่นั้นแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กลับไปที่ผู้เสียหายที่เขาแจ้งมาทีแรกผ่านระบบมาว่าเคสของคุณตอนนี้อยู่ที่โรงพักนี้ร้อยเวรชื่อนี้นามสกุลนี้เบอร์โทรศัพท์นี้เป็นคนรับเรื่องเอาไว้ผู้เสียหายเขาก็จะไปตามกับทางตำรวจโรงพักคนนี้ตาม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 ในขณะเดียวกันตำรวจไซเบอร์ก็จะได้ข้อมูลที่ได้มาจากไอ้ระบบแจ้งความออนไลน์ด้วยตำรวจไซเบอร์ก็จะเอาข้อมูลจากตรงนี้ขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปประสานกับทางธนาคารว่าให้มีการอายัดบัญชีทางธนาคารก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะอายัดบัญชีลึกเท่าไหร่ จะบาจะบัญชีกี่แถวบัญชีม้าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแต่ปรากฏช่วงนี้ลึกหน่อย ไปจนถึงแถวที่ห้าไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้าเลยช่วงนี้อายัดลึกหน่อยมันก็เลยกลายเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาทุกวันนี้นั่นเองทีนี้ทางตำรวจเขาก็ตัดพ้อน้อยใจตำรวจโรงพักนะคะเขาบอกงานเขาเยอะอยู่แล้วนะไอ้พวก street crime ก็คือพวกอาชญากรรมทางถนนโดยทั่วไปบนท้องถนนลักวิ่งชิงปล้นรถหายไฟไหม้น้ำท่วมพ่อตีแม่ลูกตีผัวผัวตีพ่ออะไรประมาณนี้เต็มไปหมดเลยเขาก็รับแล้วก็ยังจะต้องไปเจอไอ้พวกคดีประเภทนี้อีกในขณะที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็รับทำแต่คดีประเภทนี้แถมเลือกจะทำแต่คดีใหญ่ๆด้วย แล้วคอขวดก็เลยมาอยู่ที่ตำรวจโรงพักพอคนเขาไม่ทันใจคนเขาไม่สามารถได้เงินคืนอย่างที่เขาต้องการเขาก็ด่าตำรวจโรงพักตำรวจโรงพักก็เลยออกมาตัดพ้อน้อยใจพูดไปจนถึงระบบเลยโดยบอกว่ามันเป็นที่ระบบมันเลยทำให้เกิดวงจรอุบาทเลยทำให้คนเนี่ย ต้องรอนานทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลยทำไมโยนกันไปทำไมโยนกันมาธนาคารก็โยนไปที่ตำรวจตำรวจก็โยนไปที่ธนาคารโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้เพราะกระบวนการแบบนี้ไงอันนี้เป็นมุมจากทางฝั่งของตำรวจโรงพักเท่านั้นนะคะ อ่ะคนก็เริ่มรู้แล้วกระบวนการเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วผู้เสียหายจะทำยังไง ในเมื่อตอนนี้ตำรวจซัดกันเองแล้วอะตำรวจโรงพักซัดตำรวจไซเบอร์แบบนี้แล้วอะแล้วผู้เสียหายอะเขาจะไปตามเงินจากไหน เขาจะไปเอาเงินจากใคร ตอนนี้ก็มีเห็นว่าจะมีการรวมตัวกันฟ้องธนาคาร โดยบอกว่าธนาคารทำแบบนี้กับบัญชีของเขามันเกินกว่าเหตุไปหรือไม่ มันทำให้เขาเสียโอกาสหลายอย่างในการทำมาหากิน ธุรกิจเขาหยุดชะงักไปเนี่ยมันเสียหายเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะบางคนใช้เงินหมุน ต้องหยุดทำธุรกิจไปเลยเพราะไม่มีเงินไปซื้อของมาเติมมาค้าขาย เขาจะรวมตัวกันฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ยิ่งทางกระทรวงดีอีออกมาบอกว่า อันนี้ไม่ใช่การอายัดบัญชี อายัดบัญชีไม่ได้ อายัดบัญชีต้องมีหมาย ต้องมีเรื่องของกฎหมาย เป็นคนที่จะสั่งอายัดบัญชี ธนาคารเนี่ยทำได้แค่ระงับยอดเงิน แต่ปรากฏว่าบัญชีหลายบัญชีถูกอายัดแบบนี้เรียกว่าทำเกินหน้าที่หรือเปล่าทำให้เกิดความเสียหายหรือไม่ก็เลยจะฟ้องธนาคารอ่ะเอาล่ะตอนนี้เรื่องราวเป็นแบบนี้อยู่ณตอนนี้นะคะ ส่วนว่าในการสกัดบัญชีม้าครั้งนี้ทำไมมันถึงได้ฮือฮาทำไมมันถึงได้เข้มข้นทำไมมันถึงได้แบบไล่เส้นทางไปลึกขนาดนี้ ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็บอกเอง บอกว่าหลังจากพรกบัญชีม้ามีผลบังคับใช้ ก็เลยมีการตรวจที่เข้มงวดยิ่งกว่าเดิม แม้ว่าทาง ดี อี จะออกมาบอกว่าอันนี้เป็นมาตรการเก่าที่ทำมานานแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรแต่อย่างใด แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าอันนี้เข้มข้นมากกว่าเดิม คนก็เลยบอกว่าอ๋อ เพราะว่าพรกใหม่เนี่ยทำให้ธนาคารและหน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องมีส่วนร่วมในการชดใช้ค่าเสียหายให้กับเหยื่อ ก็เลยสาวสลึกขนาดนี้จะได้รับผิดชอบน้อยหน่อย หรือจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบเลย เพราะถือว่าได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว ใช่หรือไม่อ่ะก็ติดตามดูกันต่อนะคะ ระมัดระวังกันให้ดี ตอนนี้หลายคนแห่ไปถอนเงินออกจากธนาคารกันแล้วด้วยอ่ะ